พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาต ตูบาละฮุมวะฮุสนุมาบ สุเราะห์อัลเราะอ์อายะห์ที่29อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า และบรรดาผู้ที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮฺอัลลซีนะอามานู คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอามิลุศศอลิฮาตและเขาได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดีต่างๆทั้งหลาย ตูบาละฮุม ช่างเป็นข่าวดี เป็นความปิติยินดีเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความผาสุกอย่างมากมายแก่พวกเขา วะฮุสนมะอาบและเป็นสถานที่กลับที่ดียิ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เน้นย้ำถึงกลุ่มชนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติคุณงามความดี ในสำนวนคำว่าตูบานั้นเนี่ยนะครับในอาหรับมักจะใช้ เป็นการกล่าวแสดงความยินดีกับคนที่เป็นคนรู้จักเมื่อเขาประสบกับสิ่งใดที่เป็นความสำเร็จตูบาลัก อัลกุรอานก็เอาสำนวนนี้มาใช้เพื่อเป็นการบ่งบอกถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มชนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติคุณงามความดี คำว่าตูบาท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้อธิบายว่าคำว่าตูบาเนี่ยหมายถึงฟะเราะฮุลละอุม วะกุรออายุน เป็นความปิติยินดีแก่พวกเขาและทำให้ดวงตาของเขานั้นมีความรื่นรม วะกอละกอตาดะท่านกอตาดะก็อธิบายว่าคำว่าตูบาหมายถึงฮุสนาละหุม ความดีงามที่มันจะเกิดขึ้นแก่เขา แต่ในการรายงานของท่านอบีอุมามะวะอบีฮุรอยเราะห์ วะอบีดารดา ทั้งสามท่านได้บอกว่าคำว่าตูบานั้นเนี่ย ในความหมายของท่านอบีอุมามะก็ดีหรืออบูฮุรอยเราะห์หมายถึงชะญะเราะฟินญันนะห์ หมายถึงต้นไม้ในสวงสวรรค์ แต่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย แน่นอนคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ คนที่ปฏิบัติคุณงามความดี ข่าวดีย่อมเป็นแก่พวกเขาสถานที่กลับที่ดีที่สุดคงหนีไม่พ้นสวรรค์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้จัดเตรียมเอาไว้ แต่มีหะดีษบทหนึ่งที่นบีมาบอกถึงความยิ่งใหญ่ ถึงความสำคัญของคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษบทนี้อยู่ในการบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัด ที่เล่ามาจากอันอบีซะอีดอัลคุดรี อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบีซะอีดอัลคุดรีได้เล่าจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอันนะรจุลัน กาลยารอซูลุลลอฮ์ตูบาลิมันรออากะวะอามานะบิก มีชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ ช่างเป็นความสำเร็จเป็นความดีงามอันยิ่งใหญ่กับคนที่เห็นท่าน แล้วเขาก็ศรัทธาต่อท่าน กาลท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวตอบกับชายคนนี้ว่าตูบา ลิมันอารานีวะอามานะบิ ซุมมะตูบาซุมมะตูบาซุมมะตูบา ลิมันอามานะบิวะลัมยะรานี ท่านรอซูลบอกว่าคนที่เขาเห็นฉัน เขาศรัทธาต่อฉันตูบานั้นเป็นสิ่งที่ประสบกับเขาความดีงาม แต่ท่านรอซูลใช้คำว่าตูบาซุมมะตูบาซุมมะตูบาซุมมะตูบา ท่านรอซูลเน้นย้ำในสำนวนนี้ถึง3ครั้ง ลิมันอามานะบีวะลัมยะรอนี สำหรับคนที่เขาศรัทธาต่อฉันแต่เขาไม่เคยเห็นฉันเลย เขาศรัทธาต่อฉันแต่เขาไม่เคยเห็นฉัน นั่นหมายถึงใครพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนั่นหมายถึงกลุ่มชนที่มาหลังจากยุคของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์เป็นบุคคลที่เห็นท่านนบี ตาบีอินเป็นคนที่เห็นซอฮาบะห์ ตาบีอินตาบีอินเป็นคนที่เห็นตาบีอินแต่ไม่เห็นบรรดาซอฮาบะห์ และหลังจากนั้นคนเรื่อยมาจนถึงยุคเราที่ยังยืนหยัดศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้ว่าเราไม่เคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราก็ศรัทธาต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ กอลาละฮูรจุล ชายคนนี้ก็ถามท่านรอซูลต่อว่ายารอซูลุลลอฮ์ตูบามันคืออะไร ท่านนบีก็ตอบชายคนกอลาชะจเราะฟิลญันนะห์มะซีเราะ มิอะตะอามิน เป็นต้นไม้ในสวรรค์ถึงความใหญ่ของมันเนี่ย จะต้องใช้คนที่ขี่ม้าที่มีความเชี่ยวชาญต้องใช้ระยะเวลาการขี่ถึง100ปีกว่าเขาจะวนรอบต้นไม้ที่เป็นตูบาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้จัดเตรียมไว้กับคนที่เป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺและปฏิบัติคุณงามความดี ในบางริวายะห์พี่น้องครับท่านนบีใช้ถึงซะบะมัรรอด ซึ่งเป็นหะดีษถูกต้องทั้งคู่ท่านนบีใช้สำนวนตูบาตูบาถึง7ครั้งเพื่อเป็นการยืนยัน ถึงกลุ่มชนในยุคต่อๆมาที่เขายังคงยืนหยัดยึดมั่นต่อกิตาบุลลอฮ์ยึดมั่นแต่สุนนะห์ของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แล้วถามว่า เราจะมีอะไรค้ำประกันตัวเราไหมครับว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับตูบาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะพอมีอะไรเป็นเครื่องหมายยืนยัน เหมือนกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่าบรรดาตาบีอีนเหล่าบรรดาคนในยุคซอลาฟุสซอและห์ที่เขาเดินตามแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นกลุ่มชนที่ถูกรับรองริดวานุลลอฮ์อะลัยฮิม บรรดานักวิชาการก็จึงได้ ให้กรอบกับเรา4ประการต่อไปนี้พี่น้องครับนบีสัญญาและยืนยันใครที่เขาศรัทธาต่อฉัน และเขาไม่เคยเห็นฉันเลยนบียืนยันอย่างน้อยที่สุด3ครั้งหรือ7ครั้งความสำเร็จตูบาเป็นของเขา ประการที่หนึ่งครับตัสดีกุฮู ฟีมาอัคบารอ สิ่งแรกพี่น้องครับผมและพี่น้องจะต้องเข้าสู่กระบวนการแรกให้ได้ตัสดีกุฮูฟีมาอัคบารอ เราต้องเชื่อให้ได้ เชื่อในทุกสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอกกับเรา เชื่อเหมือนคนคนหนึ่งที่เคยถูกเรียกว่าอัสซิดดีก เชื่อไปไม่มีเหตุผลเชื่อไปไม่มีเงื่อนไขเชื่อแบบไม่มีความแม้แต่ความสักนิดหนึ่งที่จะมีความ อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับหัวใจของคนที่ชื่อว่าท่านอบูบักรอัสซิดดีก ตัสดีกในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันที่ท่านนบีได้นำเรื่องราวอิสราและมิอราจมาเล่าให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ฟังแต่คนที่สามารถยืนยันและประกาศว่าฉันเชื่อในสิ่งที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเล่า เชื่อท่านนบี เหมือนความที่เขานั้นอีหม่านต่อท่านนบีเหมือนกับท่านอาลีบินอบีฏอลิบ ซึ่งในวัยยังไม่บรรลุศาสนาภาวะ10กว่าขวบไม่เกินกว่านั้นเขายอมแล้วที่จะตัสดีกต่อการศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาชีวิตของเด็กน้อยคนนี้นอนแทนตายให้กับท่านนบีวันอพยพ ซอฮาบะห์ที่มีความตัสดีกต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งถามรอซูลว่าถ้าฉันเข้าสู่สมรภูมิรบ แล้วฉันตายฉันได้อะไร ท่านนบียืนยันว่าสวรรค์เป็นของท่านชายคนหนึ่งเอาอินทผลัมโยนเข้าไปในปากของท่านเข้าสู่สมรภูมิรบสุดท้ายเขาเสียชีวิต ไม่มีเวลาแม้แต่จะคายเม็ดอินทผลัมต่อการเข้าสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายคนหนึ่งกำลังอยู่กับภรรยาของเขายังมีความสุขนบีให้อะลัลฮิญฮาด ออกจากห้องนอนของเขาสู่สมรภูมิรบตายยังไม่ได้อาบน้ำยกหะดัษ นี่คือการตัสดีกของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่เขามีต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็ต้องทำให้ได้พี่น้องครับเราต้องตัสดีกเชื่อต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้ และเมื่อเรามีความเชื่อมั่นแล้วพี่น้องครับกระบวนการที่สองมันจะเกิดขึ้นทันทีต่ออะตุฮูฟีมาอัมร เราก็จะเชื่อท่านนบี เราก็จะเชื่อท่านนบีในสิ่งที่ท่านสั่งใช้ เราพร้อมที่จะไม่เติมไม่ต่อไม่ตัดไม่ทอนไม่สงสัยไม่อิดออดไม่มีความรู้สึกว่าจะทำด้วยความรู้สึกไม่สบายใจแต่เมื่อใดที่รู้ว่าเป็นคำสั่งของรอซูลตออะตุฮุฟีมาอะมาร พี่น้องครับ คนในยุคซอฮาบะห์เขาก็เป็นต้นแบบให้กับเราอย่างชัดเจน ขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อยู่ในมัสยิด ท่านบอกให้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในมัสยิดนั่งลง แต่มีชายคนหนึ่งกำลังเดินมายังไม่ได้เข้ามัสยิด ได้ยินท่านนบีสั่งว่าจงนั่งลงชายคนนั้นก็นั่งลงตากแดดอยู่นอกมัสยิด เมื่อนบีเสร็จภารกิจนบีก็ถามชายคนที่นั่งตากแดดข้างนอกไปนั่งทำไม ชายคนนี้ก็บอกว่าไม่รู้แหละฉันได้ยินว่าท่านสั่งให้นั่งฉันก็นั่ง วันที่นบีสั่งประกาศเลิกการดื่มสุราในเมืองมะดีนะห์วันนั้นนองไปด้วยน้ำสุราไม่มีใครเก็บไว้อีกขวดสุดท้ายมันดองเอาไว้เยอะไม่มีความรู้สึกนบีสั่งทุบทุบนบีสั่งเลิกเลิก นี่หัวใจของคนที่ตออะตูฟีมาอะมาร เราก็ต้องทำให้ได้พี่น้องครับเราต้องยึดมั่น เราจะพร้อมไหมที่จะไม่เติมในศาสนา เราจะพร้อมที่จะไม่ตัดทอนในศาสนาเราพร้อมที่จะยืนอยู่บนคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เขารักษาอิสลามส่งต่อตะบีอินตะบีอิตตะบีอินจนถึงเราทุกวันนี้จึงเป็นความ ดีงามที่เราจะต้องให้การ ขอดุอาต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เหล่าบรรดาตะบีอิตตะบีอินที่เขายืนหยัดต่อศาสนาอันสมบูรณ์มาถึงเราทุกวันนี้ ประการที่สามตูบาจะเกิดกับเราได้อิจตินาบ มาอันฮุนะฮาวะซะจร ก็ต้องทำให้ได้อีก เมื่อตออัตแล้ว เมื่อใดนบีสั่งห้ามเมื่อใดนบีปรามเราก็ต้องออกห่างให้ได้อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่าเข้าไปพัวพันอย่าเข้าไปมีส่วนร่วมในสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างที่ผมได้เล่ากับพี่น้องครับนบีสั่งห้ามเรื่องสุราทุกคนเลิกนบีสั่งห้ามในหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเรื่องราวที่เป็นการยืนยันถึงความที่ ตัสดีก ตออัตอิจตินาบของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นต้นแบบแห่งบรรพบุรุษอิสลามที่ทำให้คนยุคเราได้เดินตามและมีกำลังใจ และประการสุดท้ายพี่น้องครับอัลลายุอบุดัลลอฮ์อิลลาบิมาชะรอะ แล้วก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเราก็จะไม่คิด และเราก็จะไม่จะพ้นคว้า ประดิษฐ์แปลกๆอะไรที่มันขึ้นมาในศาสนาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยทำเป็นรูปแบบเอาไว้ นี่คือกรอบที่บรรดานักวิชาการได้บอกกับเราว่า ตูบาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เราทุกคนในยุคสุดท้ายพี่น้องครับ จะต้องช่วยกันรักษาตูบาของตัวเองให้ได้ เชื่อนบี ปฏิบัติตามตออัตท่านนบี ออกห่างจากสิ่งที่นบีห้าม และเราก็จะพร้อมจะเดินไปบนที่สิ่งนบีไม่เคยทำเอาไว้ และเราก็จะรักษาบนแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอาตากุมุรรอซูลฟะคุซูวะมานะฮากุมอันฟันตะฮูสิ่งใดรอซูลนำมาพวกเราก็พร้อมยืนหยัดที่ปฏิบัติตามและสิ่งใดที่รอซูลได้ห้ามเราก็พร้อมเช่นเดียวกันที่จะออกห่างจากสิ่งที่รอซูลได้ห้ามเอาไว้ นี่คือสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับคนในยุคของเราในยุคสุดท้าย เป็นยุคที่แม้ระยะเวลามันจะผ่านมา 1,400 กว่าปีแล้วก็ตาม พี่น้องครับ เราต้องชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ให้เรามีมัสยิด มีสถานที่สุญูดที่เรามีความรู้สึกสบายใจ มีความรู้สึกที่เราละหมาดแล้วรู้สึกมีความขุชัว เราอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ให้เราได้มีโอกาสได้เห็นสัจธรรมความจริง เห็นถึงแนวทางที่เป็นความสวยงามบริสุทธิ์สะอาดพร้อมเดินไปพบกับตูบาที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาเอาไว้ และเราก็พร้อมที่จะเรียกร้องพี่น้องของพวกเราทุกๆคน ให้หันกลับมายืนหยัดในหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็พร้อมที่จะเดินบนในสิ่งที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ได้เคยประกาศเหมือนที่เขาพร้อมที่จะเสียชีวิตกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายเหลือเกินบรรดาวีรชนต่างๆที่เขาได้เคยเป็นต้นแบบแห่งการต่อสู้ต้นแบบแห่งการเสียสละ วันนี้พี่น้องครับขอให้เราทุกคนได้พยายาม บอกกับตัวเราครับพี่น้องบอกกับครอบครัวของเราและบอกกับเยาวชนบุตรหลานของเรา ที่เขายังต้องดำเนินต่อไปก็ขอให้พวกเราได้พยายามบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ ต้นกล้าของลูกหลานของเราให้ได้รับตูบาอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราก็ยังมีความรู้สึกว่าขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราคงยังมีญะมาอะห์ที่ของเราได้พร้อมกันดำเนินบนแนวทางอิสลามที่เราพยายามต่อสู้พยายามที่จะรักษามัน แม้ว่าคนก่อนหน้าเราที่เรารู้จักวันนี้เขาไม่ได้อยู่ร่วมยืนหยัดกับเราแล้ว แต่เขาก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการต่อสู้บนการรักษาไว้ถึงศาสนาที่สมบูรณ์บรรดาคนเหล่านั้นก็คงจะรอพบกับพวกเราให้พวกเราได้สานต่องานของพวกเขาเหล่านั้นที่จากเราไปก่อนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนในอดีตหรือคนที่อยู่ในญะมาอะห์เดียวกับเราก็ขอให้พวกเราทุกวันนี้ช่วยกันรักกันยืนหยัดเพื่อเราทุกคนจะได้พบกับตูบาที่นบีได้สัญญาเอาไว้ตูบาตูบาตูบา สำหรับคนที่เขานั้นไม่เคยเห็นฉันและเขาศรัทธาต่อฉันคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม